ที่1 เมษายนเลยขอท่านเล่นหน่อยที่ทำโอ้ย เสิร์ฟที่มาที่โยเอาปิดประภาเยี่ยมเลย เกมเปิดโอ้โหโยเกิร์ตขึ้นแล้วครับลูกนี้ได้ผลจริง
0-0 ฮอนด้าได้แต้ม 0-1 ฮอนด้าได้แต้ม
ครับนำไปก่อนแล้วฮอนด้าพิเศษตาแต้มโอ้โห
เดนทางเทคเตอร์ได้
ลูกนี้เสิร์ฟลงความยาวปิมประภาเสิร์ฟโอ้โห โอ้ยลูกนี้ครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
ต้องถือว่าเสิร์ฟดีมากๆนะครับลูกนี้เปิดสวยชงสวยลูกนี้แจ็คร้อยแรงม้าเตะร่วมเกี่ยวได้ โยเกิร์ตโอ้ย
เดนทางเทคเตอร์ได้แต้ม
ที่1 เมษาเลยนะครับเรือพันครับคู่ต่อไปครับ เปิดสวย แจ็คร้อยแรงม้ากดจมมาลูกนี้นี่แหละครับ
เดนทางเทคเตอร์ได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ก็เลยเป็นร้อยแรงม้าครับเทคเตอร์ครับเสียแจ็คแจนามุมโค้งครับ ส่งทีมเข้าประกวดพบกับ
ฮอนด้าได้แต้ม
พีเคเฮา โดยเสียป๊อปก็เหมือนกันครับขอบคุณเหมือนกันครับที่ดึง
ฮอนด้าได้แต้ม
เจ้ากล้วยท่วมโลกมาครับ ก่อน 3-5 ตาลาแต้มเสิร์ฟ มาลงกรเปิดสบายเตะยอดโอ้โหลูกนี้
ฮอนด้าได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เป็นแต้มของฮอนด้า ตลาดหุ้นสามารถ3ฮอนด้านำอยู่เสิร์ฟบาวของมาโยเกิร์ตจับ1-2ชงแจ็คเตะท่วมบล็อกครับโอ้โห
เดนทางเทคเตอร์ได้แต้ม
ลูกนี้ ครับ ดึงทั้งทีมมาเลยครับแจ็คร้อยแรงม้าที่จังพลโยเกิร์ตครับ
เดนทางเทค
เมื่อกี้วิทยา โอเคมาต่อ
เสียโดนแขน
โอ้โหลูกนี้เดินแขนครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
5-7 พิสิทธิ์ทีมบ้านบนตาลาแต้มเสิร์ฟเบาเกี่ยวได้ชงสวยๆเอาลงก่อนเตะติดบล็อกครับ โอ้
เดนทางได้แต้ม
โห มาแล้วครับเจ้าธนพลทรัพย์เย็นนะ7เสิร์ฟสวยๆลูกนี้โอ้โหไม่ไหวครับลูกนี้
เดนทางเทคเตอร์ได้แต้ม
ลูกมันมุดลงเร็วครับกัปตันเชนเปิดไม่ขึ้นนะมากครับเสียตั้มลายทองอัดฉีด 5,000 บาท
ฮอนด้าได้แต้มเป็นส่ง
8-7
ออกเดนทางได้แต้ม
มากครับก็รับไป 20,000 นอกๆครับ เอาละครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
ก่อนจะพูดไปถึงเงินอัดฉีดต้องผ่านทีมฮอนด้าสาวน้อยอาจารย์ไปก่อนครับไม่ง่ายครับไม่ง่ายสี เสิร์ฟที่มาที่โยเกิร์ตโอ้โหแตกอีกแล้วครับเปิดไม่ขึ้นนะ
ฮอนด้าได้แต้มเปลี่ยนทรง
เป็นสายสุดนะล่าง เสิร์ฟหนักสายสุดโอ้กัปตันเชนเปิดสบายไหลตามลูกนี้โอ้
เสนาเทคเตอร์ได้แต้ม
ยต่ำนิดเดียวครับ โอ้เปิดสวยครับแต่กัปตันเชนลูกนี้ นะครับชงต่ำนิดเดียวครับ9-10ดูเกมเสิร์ฟของตาลาแต้มต่อ ป้าลาแต้มเสิร์ฟเปิดสบายพิมพากัปตันเชนยกก็สวยอารมณ์ความเตะ
ดีฮอนด้าได้แต้ม
เรียบร้อย เสิร์ฟลูกนี้ ว่าไงแจ็คโดนมาเสนาเทคเตอร์ธนพลซับเย็นเตะทัดบล็อกออกไปครับ
เสนาได้แต้ม
11-10เสิร์ฟเปิดสบายโยเกิร์ตชงให้สวยธนพล
ยกแขน
ลูกนี้เตะโดนแขน
เสนาเทคเตอร์ได้แต้ม
เป็นแต้มของเสนาเทคเตอร์11-11เปิดโอ้โหยังได้ครับลูกนี้ธนพล เตะ
เสนาเทคเตอร์ได้แต้มฮอนด้าได้แต้มเปลี่ยนทรงฮอนด้าได้แต้มฮอนด้าได้แต้มฮอนด้าได้แต้มเปลี่ยนทรง
5-12ดูต่อครับโยเกิร์ตโจงสวยธนพลสามเจนแต่ยอนครับลูกนี้
เสนาเทคเตอร์ได้แต้ม
เป็นแต้มของเสนาเทคเตอร์ครับ
13
15-13เสิร์ฟเบาลูกนี้ขอมาโยเกิร์ตโจงให้ธนพลสามเย็นเตะโอ้ โหไม่ไหวครับลูกนี้
เสนาเทคเตอร์ได้แต้ม
อลงกรขึ้นไป15-14ปิมประภาแก้วกำสายเสิร์ฟยังไงลูกนี้เสิร์ฟหนักเปิดได้ครับเปิดโจงธนพลซับเย็นเตะท่วมบล็อกครับโอ้โห
เสนาเทคเตอร์ได้แต้มเปลี่ยนส่ง
สดจริงต้นไปไหนลูกนี้เสิร์ฟยอดโอ้โห
ฮอนด้าได้แต้ม
ไม่ข้ามครับ 15,000 บาท ชมรมตะกร้อพนาจัดให้ครับเงินรางวัลเยอะๆอย่างนี้เอาลงกรเตะ
ฮอนด้าได้แต้ม
ลูกนี้ เป็นแต้มของฮอนด้าไปครับเทคเตอร์เสิร์ฟโดยป้าราแต้มครับเสิร์ฟหนักลูกนี้
ออก
ลูกออกครับ
ฮอนด้าได้แต้ม 15
เป็นแต้มของ 18-15ดูเกมเสิร์ฟปิมประภาเสิร์ฟเอาตีลูกนี้ธนพลเตะ
ออก
ลูกออกครับเป็นแต้มของฮอนด้าไป
ฮอนด้าได้แต้ม
95โอ้
ออก
ลูกนี้เสิร์ฟออกครับ
เสนาแท็กเตอร์ได้แต้ม
แต้มของเสนาเทคเตอร์เสนาเทคเตอร์ ไม่ยอมง่ายๆฮะ เปิดธนพลไปได้ลูกติดเน็ตครับโยเกิร์ตชงสวยๆธนพลกดโจมลูกนี้
เสนาแท็กเตอร์ได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เอาละครับ โอ้
17-19
17-19ครับตามมาติดๆเหมือนกันไม่ยอมง่ายๆเสนางเทคเตอร์ เปิดที่กัปตันเคนชงมาลูกนี้ลงตัวเรียบร้อย
ฮอนด้าได้แต้ม
ส่งทีมฮอนด้าขึ้นแท่นแล้วครับสิทธิ์ครับเกมไม่เกมพิสิทธิ์ให้คำตอบโอ้โห
เสนาแท็กเตอร์ได้แต้ม
หัวจิตหัวใจทำด้วยอะไรครับลูกนี้เจ้าพิสิทธิ์ครับ
ฮอนด้าได้แต้ม 21-18 เกม
โอ้โหเบรกเกมได้ผลจริงๆครับสำหรับทีมฮอนด้าครับทำให้เจ้าต้าและแต้มเสิร์ฟเสียไปครับ
เปลี่ยนแดน
เอาเซตแรกเป็นฮอนด้าที่เอาชนะไปได้ 21-18 ครับ
พร้อม 0-0 เสนาแท็กเตอร์ได้แต้ม เสนาแท็กเตอร์ได้แต้มเปลี่ยนทรงฮอนด้าได้แต้มฮอนด้าได้แต้ม เสนาแท็กเตอร์ได้แต้มเปลี่ยนทรง เสนาแท็กเตอร์ได้แต้ม ออก เสนาแท็กเตอร์ได้แต้มฮอนด้าได้แต้มเปลี่ยนทรงฮอนด้าได้แต้มฮอนด้าได้แต้ม เสนาเทคเตอร์ได้แต้ม เสนาเทคเตอร์ได้แต้ม เสนาเทคเตอร์ได้แต้มเปลี่ยนส่งฮอนด้าได้แต้มฮอนด้าได้แต้ม เสนางเทคเตอร์ได้แต้มเปลี่ยนส่ง ดี เสนางเทคเตอร์ได้แต้มฮอนด้าได้แต้มฮอนด้าได้แต้มเปลี่ยนส่งฮอนด้าได้แต้ม เสนางเทคเตอร์ได้แต้ม ดีเสนางเทคเตอร์ได้แต้มเปลี่ยนส่งเสนางเทคเตอร์ได้แต้มฮอนด้าได้แต้ม
โอ้โหครับลูกนี้ไม่อยากจะเชื่อครับโอ้ ครับดูกันต่อปิมประภาเสิร์ฟหนักมาที่โยเกิร์ตเปิดสบายธง ธนพรเปิดติดบล็อกครับโอ้โห
บล็อกดี ฮอนด้าได้แต้มเปลี่ยนส่ง
15-12 นำอยู่เสนางเฮกเตอร์กาแต้มเสิร์ฟลูกนี้ติดเน็ต
ฮอนด้าได้แต้ม
ครับแล้วหมายเลขนี้โอ้โห
เสนาง ได้แต้ม
การล้วนๆครับ
เสนาเทคเตอร์ได้แต้มเปลี่ยนส่ง เสนาเทคเตอร์ได้แต้ม เสนาเทคเตอร์ได้แต้ม ฮอนด้าได้แต้ม
15ครับมีแนวโน้มเซต3แบบนี้ตาละแต้มเสิร์ฟ
ฮอนด้าได้แต้ม
ฮอนด้าก็ไม่ยอมเมืองอำนาจเสียตั้มลายทองกับเสียแบงค์เสนาเทคเตอร์เสียแจ็คเจนามุ่งลง
ฮอนด้าได้แต้มเปลี่ยนส่ง
แต่ต้องผ่านด่านหินฮอนด้าสาวน้อยเห็ดจันกับกัปตันเจกับอูไปก่อนครับถึงจะได้เข้าไปชิงชนะเลิศ ตอนเสียรวยปิมประภาเปิดออกลูกนี้เปิดได้โยเกิร์ตตรงหัวธนพลติดบล็อกครับเล่นอีกหนึ่งครั้ง ว่าไงธนพลซับเย็นโอ้โห
เสนาเทคเตอร์ได้แต้ม
เตะสองครั้งถึงจะเป็นหนึ่งแต้มครับไม่ง่ายจริงๆครับถ้าจบได้ก็โอ้โหเปิดสบายโยเกิร์ตตรงสวยธนพลแต่ยอด ลูกนี้อนุสรณ์ผล เตะติดเน็ตครับโอ้โห
เสนาเทคเตอร์ได้แต้ม21-17เกม เปลี่ยนแดน
คู่นี้
0-0ฮอนด้าได้แต้ม 0-1 บล็อกดีเสนาเทคเตอร์ได้แต้ม เสนาเทคเตอร์ได้แต้มเป็นส่ง
เซตที่3ไม่มีต่อแล้วจบที่เซตนี้เปิดได้ครับโยดินส่งให้ธนพลซับเย็นโอ้
เสนาเทคเตอร์ได้แต้ม
ย เซตที่3ยังกระโดดเตะเหมือนเซตที่1เลยครับสมฉายาจริงๆครับสำหรับเจ้าแจ็คมาแรงมา บวกผนึกกำลังกับสภ.เมืองอำนาจเสียตั้มลายทองก็มาโอ้โหเอาโอ้โห
เสนาเทคเตอร์ได้แต้ม
ได้แล้วนี่คือเซตที่3ปิมประภาเซิร์ฟโอ้โห
เสนาเทคเตอร์ได้แต้มเป็นส่ง
ออกนิดเดียวครับ เสนางเทคเตอร์ตัดยอดเจมเปิดโอ้โหโยเกิร์ตลื่นลงมาลูกนี้แล้วได้ผลจริงๆ ครับโอ้ ตกใจลูกลื่นล้มของโยเกิร์ตครับลูกเมื่อสักครู่ครับโอ้
เสนาเทคเตอร์ได้แต้ม
นี่คือเทคนิคของเขาครับผมครับกวนสมาธิคู่ต่อสู้ไม่ผิดกติกานะครับโอ้ ลูกศิษย์ตาลาแต้ม เสิร์ฟโอ้ยรับได้กับตันเจนอลงกรเตะโอ้ ไม่อยากจะเชื่อครับลูกนี้ครับอลงกรครับมีปัญหาหรือเปล่าครับเตะเด่นเองสองลูกครับ
เสนาแท็กเตอร์ได้แต้ม
หรือเจอลูกลื่นของโยบังไฟเข้าไป เลยทำให้พะวงอีกครั้งครับ เสิร์ฟนะโอ้โหว่าไงทำไหมอลงกรเตะโอ้ได้แต้มครับว้าวแล้วครับเริ่ม
ฮอนด้าได้แต้มเป็นส่ง
กลับมาฟอร์มปกติแล้วครับสำหรับอลงกรเรากลาง ชมกันต่อครับแจ็คร้อยแรงมาแต่ยอดเอาอลงกรได้อยู่โอ้โหลูกนี้เก่งมากอลงกรเอาขึ้นมาได้ แต่ล่อเป้านิ่งๆอย่างนี้โอ้ไม่เหลือครับไม่เหลือ
เสนาแท็กเตอร์ได้แต้ม
แจ็คร้อยแรงมาแต่ยอดไป2-9สาวน้อยมหัศจรรย์พิมพ์ประภาแก้วคำใสเสิร์ฟหนักโอ
ฮอนด้าได้แต้มเป็นส่ง
้ ลูกนี้เข้า ระหว่างร่องสุดเกรงใจของเจ้าต้ากับเจ้าโยเกิร์ตครับ เสนางแท็กเตอร์เสิร์ฟหยอดโอ้โห
เสนาแท็กเตอร์ได้แต้ม
รับยากสุดๆครับหยอดไม่พอยังไป ชิดเส้นบริเวณด้านซ้ายมืออีกครับโอ้แท็กเตอร์ตาลาแต้ม จับโอ้เปิดสวยลงกร ส่งสวยเตะเรียบร้อยลูกนี้
ฮอนด้าได้แต้ม
ไม่มีปัญหาสำหรับเจ้าอูหงไปหงครับแจ็คร้อยแรงมาอยู่เสิร์ฟพิเศษติดเน็ตนะ เอาไป เสิร์ฟมาเอาเปิดได้เฉยเลยครับโอ้โหเก่งมากครับลูกนี้ธนพลแต่ยอโอ้โห
เสนาแท็กเตอร์ได้แต้มนักกีฬาเส้นหลัง
ผมนึกว่าจะหายไปแล้วเมื่อสักครู่ครับโอ้โหเจ้าแจ็ค
เปลี่ยนแดน
เดินหน้าเปิดได้เลยครับลูกเมื่อสักครู่ครับเก่งมากครับ เดือนต้นเดือนนี้วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
11
ใครที่ยังไม่ออกมาออกมาเลยครับตอนนี้เอาได้อยู่
อ้อมครับอ้อม
ลูกนี้ลูกอ้อครับผู้ตัดสินบอกเป็นแต้มของฮอนด้าไป
อ้อมครับ ฮอนด้าได้แต้ม
เสิร์ฟต่อเปิดเอา โอ้ลูกนี้ตามแต้มเปิดแต่ครับลูกนี้
ฮอนด้าได้แต้มเป็น
เสิร์ฟโอ้ลงกรเปิดเอาลงกรเตะเรียบร้อยเลยลูกนี้
ฮอนด้าได้แต้ม
โอ้โห
8
11-8พิสิทธิ์ถิ่นบางบนไอ้ต้าบางเลน
ออกฮอนด้าได้แต้ม
ลูกนี้เสิร์ฟออกครับ โอ้
เสนางได้แต้มเป็นส่ง
ย ลูกนี้เขาบอกว่าเกลือกินเกลือครับพิโลพาเสิร์ฟ92ชมเกมกันต่อของสวยๆเปิดได้นะครับพล รับเกมลูกนี้เตะเรียบร้อย
เสนางได้แต้ม
หนักจริงๆครับ9-13พิมพาแก้วคำสายเสิร์ฟว่าไงเสิร์ฟโอ้โหลูกนี้ธนพลโอ้
ดี เสนางได้แต้ม
ย ลูกได้เลยนะครับนิสัยดีมากครับผมพูดคุยได้นะครับทักทายได้โอ้โหเรียบร้อยครับ
เสนาเทคเตอร์ได้แต้ม
ต้อง ลูกนี้เอาลงก่อนเปิดลงไป โยเกิร์ตชงแจ็คลอยได้มาโอ้ยเตะหนักจริงๆครับลูกเมื่อสักครู่ครับ
เสนาเทคเตอร์ได้แต้ม
กัปตันเจนเกี่ยวขึ้นมาไม่ไหวจริงๆครับมันแรงเราได้เห็นหน้าตาหน่อยนะครับ ชมเกมกันต่อครับ เอาลงก่อนของแรงนอกได้ผลจริงๆโอ้โหเรียบร้อย16-10
ฮอนด้าได้แต้ม
ชมเกมอีกตาลาแต้มเปิดโอ้เอาลงก่อนเอายังได้กัปตันเชนแก้ไขครับลูกนี้โอ้ลูกออกไปครับ โอ้
เสนาเทคเตอร์ได้แต้มเป็นศพ
ยลูกนี้นึกว่าจะรับครับกองเชียร์เสนาแท็กเตอร์หัวใจจะวายว่างั้น รวมเงินรางวัลก็ 20,000 นอๆครับโอ้
เสนาเทคเตอร์ได้แต้ม
เป็นขวัญกำลังใจกับนักกีฬาของประเทศไทยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ดีฮอนด้าได้แต้ม
โอ้โห ลูกนี้ ทีเด็ดจริงๆครับน้องปิมพาแก้วคำใสครับพาแก้วคำใสเสิร์ฟไปไหนลูกนี้โอ้โห
เสนาเทคเตอร์ได้แต้มเป็นศพ
โยนขาดนิดนึงครับทำให้ปิมพาเสิร์ฟไม่ได้ดังใจสักหน่อยครับเกมครับ เข้าชิงจอครับเข้าชิงจอเสนาแท็กเตอร์เข้าไปยืนรอได้หรือเปล่าปิมพาเยี่ยมเลยโอ้ย
ฮอนด้าได้แต้ม
ลูกนี้ขอเสียงปรบมือให้สาวน้อยอาจารย์หน่อยครับโอ้ ลูกนี้กระทืบเลยครับโอ้ครับน้องอุ้มมา อ้าวกัปตันเชนดูแล้วก่อนโอ้ไม่ไหวแล้วลูกนี้
เสนาเทคเตอร์ได้แต้ม
ก็เดินไปหาท่านประธาน ชมรมเลยครับโอ้โหเมื่อวานก็ไปวันนี้ต้องขอบคุณท่านประธานชมรมตะกร้ออำเภอพนาวันนี้ท่านมา จัดสนามนะครับช่วยนะครับโอ้โหทั้งยกป้ายทั้งอันนี้ทำหมดทุกอย่างครับประธานเรา
แต้มในเกม 20-12
ผลงานออกมาไม่ดีพี่น้องพนาเราจะชมตะกร้อไม่สนุกครับ ทำทุ่มเทเต็มที่ครับ โลเกิดเอาคืนโอ
เสนาเทคเตอร์ได้แต้ม
้ย ขอท้าเลื่อนหน่อยขอท้าเลื่อนอีกหนึ่งรอบหน่อยขอท้าเลื่อนหน่อยครับขอท้าเลื่อนหน่อยที่ทำโอ้
12 เกม ด้านหลังครับ
ย เอาละครับนี่คือสีสันตะกร้อพนาครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่ 3 เสนาเทคเตอร์ชนะด้วยคะแนน 21-12 สรุปผลการแข่งขัน
สู้กันอย่างไรสนุกจริงๆครับ